พี่เก๋ค่ะวันนี้ครบรอบ13ปี
ค่ะก็วันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ 13 ปีของมูลนิธิ
อืม
The Voice เสียงจากเรานะคะที่อยู่ในประเทศไทยค่ะ
อืม อืมเป็นไงบ้างคะกับมูลนิธินี้ที่เราตั้ง
ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็พยายามทำหน้าที่นะคะที่จะเป็นกระบอกเสียงให้สรรพสัตว์ที่ยากไร้ในสังคมไทยเพราะว่า
อืม อืม
เรามีความหวังนะคะว่าสักวันหนึ่งเนี่ย The Voice จะไม่มีงานทำนะคะสัตว์ยากไร้จะลดลงคนจะทอดทิ้งสัตว์เนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีเลยแล้วก็
อืม อืม
คนจะไม่ทำร้ายสัตว์อีกแล้วซึ่งนั่นเป็น mission สูงสุดของเราแต่ระหว่างนี้ที่ยังไม่ถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็พยายามทำหน้าที่นะคะของความเป็น
อืม
มูลนิธิ The Voice เสียงจากเราในการช่วยเหลือสัตว์ในทุกๆวัน ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมี
อืม
VTR สั้นๆให้เราดูนะคะว่า 13 ปีของเราเนี่ยเราเดินทางมาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสัตว์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยกว่า
อืม
30,000 ชีวิตนะคะ
อืม
คือมีหลายเคสมากๆที่เราช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเคสทำหมันทำวัคซีนต่างๆนะคะก็ยังไงก็อยากจะขอบคุณคนไทยทุกคนมากๆเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเก๋เชื่อว่า The Voice เสียงจากเราอยู่ได้มา 13 ปีเต็มเพราะว่าพลังคนไทยที่ตั้งใจจะช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ในสังคมไทยค่ะ
อืม13 ปีตั้งแต่ที่พี่เก๋ลงไปดูมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนบ้างแล้วครับ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะเกี่ยวว่ามาตรฐานของการช่วยเหลือสัตว์ในบ้านเราเนี่ยดีขึ้นมากๆเมื่อถอยไปเมื่อ
อืม อืม
13 ปีที่แล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยเราลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการทำหมันทำวัคซีนก็ยากลำบากมากๆในการที่จะเจรจาทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะคะเพราะคนก็จะไม่เข้าใจ
อืม
แต่วันนี้เก๋รู้สึกว่าทุกคนเปิดใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีคนใจดีในสังคมไทยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะไม่ใช่แค่มูลนิธิ The Voice เสียงจากเรานะคะก็จะมีคนรักสัตว์ตั้งเพจต่างๆตั้งชมรมต่างๆขึ้นมากมายซึ่งเอาตรงๆนะคะใครช่วยดีทั้งนั้นเลยเก๋ถือว่ามันเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีของสัตว์นะคะซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆ
อืม อืม
โครงการของพี่เก๋ก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดกว้างให้หลายๆคนเริ่มที่จะช่วยเหลือสัตว์
ช่วยเหลือสัตว์
ค่ะ
ด้วย
ก็ต้องบอกว่าจริงๆโซเชียลเนี่ยเป็นส่วนพลังสำคัญมากๆคือใครทำเรื่องไม่ดีแน่นอนโซเชียลก็เห็นแต่ใครทำเรื่องดีๆเนี่ยคนก็จะมารวมตัวกันช่วยกันซึ่งตอนนี้มันถือว่าประสบความสำเร็จมากๆการหาเลือด
อืม
สุนัขแมวหายสมัยก่อนจะนานมากเดี๋ยวนี้สุนัขแมวหายไม่ถึงสัปดาห์ก็ได้คืนเพราะพลังการแชร์1แชร์มันคือ1ช่วยอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม อืม
เห็นบอกว่าอาจจะมีการเลือกบ้านให้น้องๆมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 13 นะคะเป็นปีแห่งการรณรงค์ในการตามหารักแท้ นะคะวันนี้จะเห็นว่าทั่วกรุงเทพเลยนะคะขอบคุณแพนบีมากๆเลยที่เปิดโอกาสช่องทางให้เราเป็นกระบอกเสียงในการ
อืม
เรียกว่าประชาสัมพันธ์ในการโปรโมทปีแห่งตามหารักแท้ปีนี้จะเป็นปีแห่งการหาบ้านหลังสุดท้ายให้กับสัตว์ทุกชีวิตที่เราช่วยมา
อืม อืม อืม
ปลายทางของความประสบความสำเร็จของ The Voice ที่สุดคือสัตว์ทุกตัวต้องมีบ้านมีเจ้าของอันนี้คือความสำเร็จสูงสุดค่ะก็เลยปีนี้ก็เลยรณรงค์เต็มที่มากๆเลยคือน้องๆแอดมินของทุกคนนะคะทีมงานก็คือหาบ้านให้สุนัขและแมวเนี่ยกันแบบทุกวันแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆหลายๆคนที่อยากทำบุญเขาก็มาทำ
อืม อืม
CSR กับมูลนิธิเราเยอะมากๆค่ะ
แล้วตอนนี้คือ
คือจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเราจะได้เรียกว่าสุนัขและแมวที่ต้องการหาบ้านเนี่ย
อืม
จะได้ประมาณ 5% สมมุตินะคะช่วยมา100ตัวจะได้แค่5ตัว
อืม
แต่เดือนนี้อุ๊ยไว้ก่อนเป็นเดือนที่โชคดีมากตั้งแต่ต้นปีมาถึงวันนี้นะคะคือเราหาบ้านได้เกือบหมดเลยอย่างตอนมกราคมเราช่วยมาเพื่อจะหาบ้านคือจริงๆการช่วยและหาบ้านเนี่ยต้องรอให้สุนัขและแมวตัวนั้นแข็งแรงก่อน
อืม อืม
เดือนมกราคมเนี่ยถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะมี12ตัวที่แข็งแรงพร้อมจะมีบ้านใหม่ก็คือได้12ตัวเลย
อืม
เก๋เลยรู้สึกว่ามันเป็นเทรนด์ที่ดีมากๆในการตามหารักแท้นะคะเพราะฉะนั้นเก๋ก็เลยขอบคุณทุกคนมากๆอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายชีวิตนะคะรอโอกาสที่ดีแบบนี้อยู่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะอุปการะก็สามารถทัก
อืม
LINE @The Voice Center มาได้นะคะ
ค่ะแล้ว
อืม
ค่ะ
ถ้าหลังจากตามหารักแท้เสร็จแล้วคือเรามีเป้าหมาย อะไรต่อไปไหมพี่เก๋
จริงๆจะบอกว่าสังคมไทยของเราเนี่ย ยังขาดพลังในเรื่องของเรื่องกฎหมาย
อืม
นะคะคือคนรักสัตว์ไม่ต้องพูดถึงเขาจะรักอยู่แล้วแต่คนที่ไม่รักเนี่ยเขาก็จะรังแกสัตว์เพราะฉะนั้นเกี่ยวว่ากฎหมายบ้านเรามันต้องเข้มแข็งกว่านี้ พบเห็นการทำร้ายสัตว์คุณเท่านั้นเลยนะคะบางทีรอ The Voice ไม่ได้คุณเท่านั้นเลยจะเป็นกระบอกเสียงช่วยเขาแจ้งความได้เลยนะคะลงบันทึกประจำวันไว้อย่างน้อยก็ยังดีและอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเขามีติดขัดอะไรเนี่ยค่อยทัก
อืม
LINE แอดเข้ามาเนี่ยให้เราเนี่ยไปช่วยเหลือแจ้งความเพิ่มเติมได้ค่ะทุกคนสามารถช่วยสัตว์ได้ค่ะ
อืม การช่วยเหลือตอนนี้อะไรอะไรเป็นสิ่งที่ยาก ในตอนเนี้ย
เรื่องกฎหมายเลย
อืม
คือการช่วยเหลือสัตว์ที่มีเจ้าของแล้วเจ้าของทำร้ายสัตว์เลี้ยงตัวเองอันนี้ยากที่สุดถ้าพูดตามตรงในด้านกฎหมายนะคะกว่าจะเจรจาออกมาได้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันจะถือเป็นสมบัติของมนุษย์
อืม อืม
การจะไปช่วยเหลือมาเนี่ยคุณภาพชีวิตเขาก็จะไม่ได้เหมือนกับเป็นสัตว์ที่เราช่วยเหลือก็เหมือนกับเป็นสมบัติของคนคนนั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนกฎหมายมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่ว่าเราก็ไม่เคยย่อท้อเต็มที่ทุกๆเคสค่ะ
อืม อา อืมให้พี่เก๋ฝากมูลนิธิหน่อย
ค่ะก็13ปีเต็มแล้วของ The Voice เสียงจากเรานะคะก็อยากจะให้คนไทยทุกคนนะคะฟังเสียงจากเราซึ่งเป็นเสียงเล็กๆนะแต่เราตั้งใจมากๆเลยที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้คุณภาพชีวิตสัตว์ในสังคมไทยดีขึ้นยังไงฝาก The Voice เสียงจากเราไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะล่าสุดแผ่นดินไหว
ขอบคุณค่ะ
แผ่นดินไหวล่าสุด
แผ่นดินไหวพี่เก๋ก็ส่งกำลังใจให้กับ K9 ที่เข้าไปช่วยอยู่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
อืม
ก็จะบอกว่าจริงๆแน่นอนเราเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์นะคะตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันนี้เนี่ยทีมงานก็เฝ้าติดตลอดเลยกับน้องๆสุนัข
อืม
K9 ทั้ง9 K9 ทั้ง 3 กลุ่มนะคะทั้ง3กลุ่มตอนนี้ที่ออกมาช่วยเหลือกันอย่างชัดเจนก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนอย่าเพิ่งย่อท้อ
อืม ทั้งสัตว์อืม อืม
นะคะอย่าเพิ่งย่อท้อในการที่จะ take care ดูแลพวกเขาเพราะว่าจริงๆบางทีสัตว์ก็พูดไม่ได้เราต้องดูลักษณะเขาอย่างที่สัตวแพทย์ออกมาพูดถ้ามีการลิ้นห้อยหรือเดินวนๆแสดงว่าน้องเริ่มมีอาการร้อนแล้วอากาศร้อนเนี่ยเป็นอุปสรรคขั้นสูงมากๆวันนี้เห็นว่ามีคนใจดีส่งเต็นท์ติดแอร์ไปส่งน้ำไปให้ทีมงานเราก็ส่งยาหม่องนะคะแต่เราส่งยาหม่องไปช่วยคนนะคะให้แบบคนมีแรงในการดูแลสุนัขนั้นๆเพราะฉะนั้นก็เก๋ว่าอันนี้ก็อีกหนึ่ง
อืม
น้ำใจที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะเก๋จึงบอกว่าพวกเขาเป็นกระบอกเสียงที่ดีมากเลยทุกคนหันมาใส่ใจสุนัขทุกตัวนะคะคือ
อืม อืม
จริงๆทุกชีวิตมีค่าเท่ากันหมดเพียงแต่ว่าเราจะให้โอกาสชีวิตนั้นๆมากน้อยแค่ไหนเขาก็เป็นกำลังใจให้
อืม
K9 ทุกทีมเลยนะคะ
พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะจุดสังเกตที่เราจะสังเกตน้องหมาน้องแมวว่าเขา
อืม
ค่ะ
เกิดอาการหวาดระแวงเนี้ยใช่
ถ้าเป็นฮีทใช่ไหมคะ
อืม
มัน
คือสุนัขเนี่ยคือจะสังเกตเลยแน่นอนเขาจะเอาลิ้นห้อยออกมาก่อนถ้าเป็นสุนัขนะคะคือลิ้นห้อยก่อนเลยแน่นอนแล้วก็อย่างที่บอกอาการเนี่ยกระสับกระส่ายคนที่อยู่กับสุนัขจะรู้ดีที่สุดถ้าเขาเริ่มแบบเดินไม่ตรงหรือทำอะไรที่มันไม่ใช่เขา
อืม
เก๋จะบอกว่าทุกความผิดปกติมันคือผิดปกติหมดเลยให้สงสัยได้เลยว่าเขากำลังจะเป็น heat นะคะก็ต้องแน่นอนปฐมพยาบาลเบื้องต้นผ้าชุบน้ำเย็นในที่เกิดเหตุหรือว่ามีน้ำแข็งอะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีอุณหภูมิร่างกายที่ลดลงได้เร็วที่สุดอันนั้นคือปลอดภัยที่สุด
เพราะว่าเขาก็ตื่นตระหนกไม่แพ้กับเราเขาก็ได้รับการสั่นสะเทือน
ใช่ใช่ ใช่และเก๋ได้คุยกับทีม K9 เขาบอกว่าจริงๆแล้วสุนัขที่ต้องไปค้นหา
อืม
ผู้คนเหล่านี้นะคะถ้าเขาหาไม่เจอคือ mission ไม่ complete เนี่ยสุนัขเขาก็จะกังวลนะ
อ๋
เขาก็จะมีความเครียดเขาบอกถ้าเขาเหมือนกับเขาเรียกว่าภารกิจไม่ประสบความสำเร็จน้องก็จะมีความกังวลใจไม่สบายใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของหรือคนที่เลี้ยงน้องหรือคนที่เป็นครูฝึกอยู่กับเขาเนี่ยอันนี้เป็น
อ อือฮึ
partner กันอันนี้สำคัญมากๆให้กำลังใจ
อืม
partner ของ K9 ทุกตัวด้วยค่ะ
อืม
แล้วเท่าที่พี่เก๋ได้สัมผัสมาคือสุนัขเขามีความเครียดอะไรเงี้ยคือเขาบ่งบอกเราได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าอาการกระสับกระส่ายจะเห็นที่สุดอย่างมันคือมีคนแชร์วิดีโอคลิปนึงที่เขาไปดมตรงซากตรงนั้นที่ไม่มีสัญญาณชีพแล้วค่ะเขาจะเดินวนอยู่ตั้งนานมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแชร์ให้เห็นนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าพวกเขาถูกฝึกมาปฏิบัติภารกิจ
ค่ะ
เขาก็ทำ100%ที่สุดมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นพวกเราอยู่เบื้องหลังนะคะอยากให้แค่เห็นว่าเนี่ยอย่าไปทำลายเพื่อนเขาพวกเขาอาจจะมีคนดูแลอยู่แล้วแหละสำหรับ
อืม
K9 นะแต่ว่าสุนัขตัวอื่นที่น่าสงสารและไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติภารกิจแบบนี้เนี่ยก็อยากจะให้สงสารเพื่อนๆเขาด้วยก็คือไม่รักไม่ว่าอย่าไปรังแกสัตว์เลยแค่นี้เลยที่เก๋ขอค่ะ
อย่างสำหรับที่ในโครงการของพี่เก๋ได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเมื่อวานตอนที่เรียกว่าแผ่นดินไหววันก่อนที่แผ่นดินไหวนะคะก็เราจะมีเคสที่อยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆที่อยู่ตึกสูงอะไรเงี้ยพยาบาลคุณหมอหน้าที่ก็ทำกันเต็มที่มากๆนะคะก็คือย้ายแบบรวดเร็วแต่ว่าส่วนมากอาจจะเป็นว่าเขาเป็นสุนัขพิการที่เราต้องอุ้มเนี่ยค่ะ
กับ อืม อือฮึ อืม
ไม่รู้ว่าเขาไม่รู้สึกหรือยังไงคือน้องก็จะดูเฉยๆแบบงงๆว่ามาอุ้มทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวที่มีปัญหาก็ส่วนมากจะเป็นตัวที่แบบอยู่ในกรงที่กำลังรักษาอยู่เขาก็จะเดินวนคือสัตว์เขาจะรู้สึกเร็วกว่าเราอยู่แล้วนะคะแค่เท่าที่ได้รับรายงานค่ะ
อือฮึ อืม
ค่ะ
ตัวพี่เก๋เองกังวลไหมคะในวันนั้นที่แผ่นดินไหว
จริงๆวันนั้นประเกินเนี่ยวันที่เกิดเหตุคือวันที่28ที่ผ่านมาเนี่ยเก๋กำลังปฏิบัติภารกิจพอดีเลยพอดี The Voice เสียงจากเรามีกิจกรรมที่เมืองทองธานีก็คืองานมอเตอร์โชว์
อา
กำลังจะเดินทางไปพอดีแล้วก็แวะพักที่บ้านปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นซะก่อนงานก็เลยยกเลิก
อือฮึ
ค่ะก็เลยโทรหาทุกๆคนแล้วก็ออฟฟิศของ The Voice เองอยู่ชั้น2
อือฮึ
เขาก็อพยพลงมาทันเวลาพอดีก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร ค่ะ
ก็ยังดีเนาะที่ไม่ได้
แล้วตึก
ใช่ปลอดภัย
มีอะไร
ตึกมันมีได้รับ
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าเราอยู่โกฟิชตรงสาทรธานีนะคะก็ชั้น
มีความเสียหาย
อืม
2เองก็เลยไม่ได้มีอะไรแต่ทุกคนอพยพลงมาก็แค่ทุกคนต้องมายืนร้อน2ชั่วโมงที่ถนนสาทรเท่านั้นเอง
แล้วใน
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันตอนนี้ก็คือโซเชียลเป็นสื่อที่เร็วมากๆที่เราต้องช่วยกระตุ้นกันเองอะไรอย่างเงี้ยอยากจะฝากถึงอะไรไหมกับการแจ้งเตือนที่
ใช่ ใช่
ก็
มันควรที่จะรวดเร็วแบบนี้
จริงๆเดี๋ยวว่าพลังโซเชียลมีประโยชน์มากๆถ้าเราใช้ประโยชน์ถึงสูงสุดนะคะคือมันมีประโยชน์ถึงสุดทางทั้งสองอย่างเลยเรื่องไม่ดีก็สุดมากเรื่องดีก็คือสุดมากเพราะฉะนั้นเก๋ว่าถ้าเรามีโซเชียลอยู่ในมือแล้วถ้าเราอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมเราใช้ให้มันอย่างถูกวิธีเก๋ว่าอันนี้ดีที่สุดการแจ้งเตือนภัยการให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยเก๋ว่าเป็นสิ่งที่ดีขั้นพื้นฐานข่าว
อืม อืม อือฮึ
fake news หรือทำอะไรที่ไม่สนุกสนานหรือมันแบบ มันไม่ถูกต้องอะค่ะคือเรารู้อยู่แล้วมันไม่ถูกก็อย่าทำเลยดีกว่าค่ะ
อืม
เกี่ยวกับเขาเรื่อง น้อง K9 แป๊บนึง
ค่ะ
คือพี่เก๋มองว่ามันมีอันตรายไหมคะกับการที่ให้สัตว์เข้าไปปฏิบัติธรรม
จริงๆสุนัข K9 เนี่ยจะเป็นสุนัขที่ถูกฝึก train มาอย่างดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเก๋ว่าเขาต้องเป็นผู้รู้หมายถึงผู้ฝึกเขาจะรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้เข้าได้ตรงนี้เข้าไม่ได้และพละกับกำลังสามารถของ K9 ตัวนั้นๆเนี่ยทำได้แค่ไหน แต่ว่าสุดท้ายเก๋ว่าสิ่งอันนี้สำคัญที่สุดที่เก๋จะฝากไว้เราพูดกันมาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ K9 ทุกตัวเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นเหมือนกับสมบัติของสังคมของแผ่นดินวันที่เขาหมดหน้าที่เก๋ฝากไว้นิดนึงในการดูแลช่วงวัยเกษียณของเขาอันนี้สำคัญมากๆสมมุติถ้าเกิดเขาจะดูแลไม่ไหวยังไงเกี่ยวว่าการประกาศหาบ้านหลังสุดท้ายนี่ก็สำคัญอย่าไปขังเขาไว้แต่ในกรงเลยเหมือนกับที่มีข่าวในที่ที่ผ่านมาเหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้ดีกว่าวันนี้เขายังแข็งแรงเขายังน่ารักเขายังกระปรี้กระเปร่าเขายังกระตือรือร้นแต่วันหนึ่งที่เขาหมดพละกำลังตามวัยตามเขาเรียกว่าตามสภาวะอายุเขาเนี่ยอยากฝากให้ดูแล
ค่ะ ค่ะ
ตอนน้องๆปลดเกษียณด้วยนะคะ
แล้วถ้าองค์กรเขาไม่สามารถหาพื้นที่ได้พี่เก๋พร้อมจะยื่นมือเข้าไปช่วยไหม
สามารถใช่แน่นอนค่ะคือเราใน support มาเสมออย่างตอนนั้นที่ K9 เขามีหาบ้านที่เขาใหญ่เราก็ลงไปช่วยในการประชาสัมพันธ์นะคะ The Voice ตั้งใจทำมูลนิธิขึ้นมาเพื่อจะเป็นกระบอกเสียงให้สรรพสัตว์ในสังคมไทยจริงๆเก๋ยินดีช่วยเหลือทุกสรรพสัตว์จริงๆถ้าต้องการความช่วยเหลือค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ เชิญเข้าโรงภาพยนตร์เลย